ทางช่องยินดีรับค่าการช่วยเหลือเรื่องค่าดำเนินการผ่านพร้อมเพย์ 0816162366 ขอขอบคุณในน้ำใจของทุกท่านมาณที่นี้
สันติเกนิทานตอนที่ 76 ใครถูกใจ ก็ช่วยติดตามกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องได้อยู่ไปนานๆด้วยนะครับ
ทางฝ่ายพระผู้มีพระภาคเจ้าทรงแหนพระพักตร์ขึ้นตรัสกับพระเทวทัตว่าโมฆบุรุษหรือคนที่เอาดีไม่ได้คนที่พลาดจากประโยชน์ต่างๆเพราะมัวประมาทอยู่บ้างประพฤติทุจริตบ้างเกียจคร้านในกิจการต่างๆบ้าง ล่วงละเมิดสิกขาบทที่ทรงบัญญัติไว้แล้วบ้าง เพราะบวชมาเพื่อแสวงหาประโยชน์คือความพ้นทุกข์และการบรรลุธรรมแต่กลับประพฤติให้เสียประโยชน์ที่พึงได้พึงถึงไปกลายเป็นคนเปล่าคนที่ไม่มีผลดีในตัวกล่าวคือการบวชนั้นเป็นโมฆะไป เธอสั่งสมบาปไว้มากนัก เพราะเธอมีจิตคิดพยาบาทจะเอาชีวิตเรายังให้โลหิตของตถาคต ให้ห่อขึ้น จากนั้นพระองค์ตรัสกับภิกษุสงฆ์ทั้งหลายว่านี่เป็นอนันตยกรรมหรือกรรมหนักที่สุดครุกรรมฝ่ายบาปอกุศลซึ่งให้ผลทันทีมี5อย่างคือ1มาตุฆาตฆ่ามารดา2ปิตุฆาตฆ่าบิดา3อรหันตฆาตฆ่าพระอรหันต์4โลหิตประบาททำร้ายพระพุทธเจ้าจนถึงพระโลหิตห่อขึ้นไป5สังฆเภทยุยงสงฆ์ให้แตกกันทำลายสงฆ์เป็นครั้งแรกของพระเทวทัต เมื่อภิกษุทั้งหลายได้สดับข่าวนั้นพากันจงกรมอยู่รอบๆวิหารทำการสาธยายด้วยเสียงอันดังเพื่อคุ้มครองป้องกันพระพุทธองค์พระผู้มีพระ ภาคเจ้าตรัสถามพระอานนท์ถึงเสียงนั้น ทราบความแล้วมีรับสั่งให้หาภิกษุเหล่านั้นแล้วตรัสว่าภิกษุทั้งหลายข้อที่บุคคลจะปลงชีวิตตถาคตด้วยความพยายามของผู้อื่นนั้นไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสเพราะตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่นพวกเธอจงกลับยังที่พำนักของตนตามเดิมเถิดสมัยนั้นเอง ในกรุงราชคฤห์ มีช้างหลวงชื่อนาลาคิรีซึ่งกำลังตกมัน พระเทวทัตเข้าไปยังโรงช้างกล่าวกับพวกควานช้างว่า เราเป็นพระญาติ สามารถจะแต่งตั้งให้ผู้ที่อยู่ในตำแหน่งต่ำกว่าไว้ในตำแหน่ง ที่สูงกว่า สามารถที่จะเพิ่มได้ทั้งเบี้ยหวัดและเงินปีพระเทวทัตกล่าวออกมาว่าเราขอสั่งว่าเวลาใดที่พระสมณโคดมดำเนินมาตามทางเส้นนี้เวลานั้นขอให้พวกเธอจงปล่อยนาลาคิรีเข้าไปทำร้ายจากนั้นควานช้างก็รับคำที่จะดำเนินตามพอถึงเวลาเช้าพระผู้มีพระภาคเจ้าครองผ้าถือบาทเสด็จเข้าไปยังกรุงราชคฤห์พร้อมด้วยเหล่าภิกษุสาวกทั้งหลายขณะที่กำลังดำเนินกันมาถึงเส้นทางนั้นเองควานช้างก็ได้กระทำการปล่อยช้างนาลาคิรีออกมา เมื่อช้างนาลาคิรีแลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าเสด็จดำเนินมาแต่ไกลก็ม้วนงวง กาง ใบหูวิ่งปรี่เข้ามาหาด้วยความรวดเร็ว ทำให้เหล่าภิกษุสาวกที่กำลังเดินตามมาอยู่ด้านหลังของพระองค์ ได้กราบทูลถึง3 ครั้งว่าข้าแต่พระพุทธองค์ช้างข้างหน้าตนนี้ช่างดูดุร้ายยิ่งนัก ท่าทางหยาบช้าทารุณขอพระผู้มีพระภาคเจ้าจงเสด็จดำเนินกลับเถิดพระเจ้าข้าพระผู้มีพระภาคเจ้าตรัสว่า มาเถิดภิกษุทั้งหลายเธอทั้งหลาย เธออย่ากลัวไปเลยข้อที่บุคคลจะปลงชีวิตตถาคตด้วยความพยายามของผู้อื่นนั้นไม่ใช่ฐานะไม่ใช่โอกาสเพราะตถาคตทั้งหลายย่อมไม่ปรินิพพานด้วยความพยายามของผู้อื่นครานั้นชนทั้งหลาย หนีขึ้นไปอยู่บนปราสาทบ้างบนเรือนล้นบ้างบนหลังคาบ้าง พวกที่ไม่มีศรัทธาไม่เลื่อมใสไว้ปัญญาก็กล่าวว่าพระสมณโคดมจะถูกช้างเบียดเบียนในครานี้ ส่วนพวกที่มีศรัทธาเลื่อมใสมีปัญญาก็กล่าวว่าไม่นานนักพวกเราอาจจะได้เห็นการเผชิญหน้าในลักษณะการต่อสู้กันระหว่างช้างกับพระพุทธองค์ ในขณะนั้นเองพระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแผ่เมตตาจิตไปสู่ช้างนาลาคิรีเป็นการโดยเฉพาะเมื่อช้างนาลาคิรีได้สัมผัสถึงเมตตาจิตของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้ว ก็ละความพยศลดงวงลงค่อยๆเดินเข้าไปหาพระผู้มีพระภาคเจ้า แล้วหมอบลงตรงพระพักตร์ พระผู้มีพระภาคเจ้ายกพระหัตถ์ขวาลูบกระพองหรือด้านข้างของกระโหลกช้าง พลางตรัสว่านาลาคิรีเจ้าอย่าเข้ามาหาเราด้วยวัฏกจิตหรือมีความคิดที่จะเอาชีวิตเช่นนี้ เพราะนั่นเป็นต้นเหตุแห่งทุกข์ ผู้ทำร้ายพระพุทธเจ้าย่อมไปสู่ทุกติ เจ้าจงอย่าประมาทเมื่อสิ้นชีพแล้วจะไปสู่สุคติได้ลำดับนั้นช้างนาลาคิรีเอางวงสูดละอองธุลีพระบาทของพระผู้มีพระภาคเจ้าแล้วพ่นลงบนกระพองย่อตัวแล้วถอยหลังออกไปชั่วระยะที่แลเห็นพระผู้มีพระภาคเจ้าก่อนที่จะเดินกลับไปยังสู่โรงช้าง แล้วได้ยืนอยู่ในที่ของตัวเองหมู่ชนทั้งหลายที่เห็นเหตุการณ์นี้แล้วร่วมกันสรรเสริญพระพุทธองค์ด้วยคาถาว่านายสารถีย่อมฝึกช้างหรือม้าด้วยการใช้ศาสตรามีท่อนไม้ขอหรือแส้ แต่พระบรมศาสดาผู้ทรงพระคุณอันยิ่งใหญ่ทรงทรมานช้างได้โดยไม่ต้องใช้ศาสตราใดๆ